ผมอยากติงท่านนี้หนึ่งท่านจะท่านอาจจะพูดแรงไปหน่อยซีเรียสไปหน่อยนะผมอยากให้
ไม่ ผมพูดความจริงครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้เรื่องตกไม่ตกก็เรื่องของเขา
ก็ก็ใช่ก็ใช่ก็เรื่องของเขาก็ถูกไงถูกไงถูกไงเพราะจะต้องการอะไร
อย่างปลาดุกนี่มันเป็นปลากินเนื้อ มันเป็นนักล่านี่ครับ
นายกนี่ทูลเกล้านี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกาศใช้ได้เลย
จะให้แก้ไขแบบไหนคะจะทำยังไงค่ะ
จะให้แก้ไขแบบไหนโอเคผมไม่มีปากกาจด <laughs> ผมลืมเอามาเออขอบคุณมากครับ
เอาเอาอย่างนี้ ขอเป็นฟังเสียงรวมของผู้ประกอบการขายเลยเนาะจะได้ตอบรวมกัน
จ้า
ผมผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับท่านประธานครับ
อ่าแนะนำตัวเลยครับผม
เอ่อผมนายประเสริฐครับมูลตลาดแล้วก็เป็นรองประธานที่ปล่อยปลาที่เขาตั้งให้เป็นเขตอภัยทานเนี่ยนะครับ
นาย
เมื่อปีที่แล้วท่านก็มาผมก็รู้ผมเป็นคนรายงาน แล้วทีนี้ผมอยากจะทราบว่าวัตถุประสงค์ของผู้ร้องเนี่ยนะครับ ต้องการ อย่างไรนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับผมก็มีคำถามอยู่แค่นี้นะเพราะว่าอย่างอื่นผมก็ไม่รู้เรื่องว่าท่านปล่อยเขาปล่อยยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมตอบทีเดียว
ครับผม
ขอบคุณมากครับสำหรับ คำคิดเห็น
วัตถุประสงค์ของท่านก็ต้องการอย่างไรแล้วผมก็จะได้รับฟังแล้วก็
อ่า ได้ครับได้ครับเดี๋ยวได้คุยกัน
ก็ค่อยๆปรับปรุงกันนะครับอีกอย่างหนึ่ง
ครับผมนี่คือคำถามเนาะ
ผมอยากติงท่านนี้หนึ่งท่านจะท่านอาจจะพูดแรงไปหน่อยซีเรียสไปหน่อยนะผมอยากให้
ไม่ ผมพูดความจริงครับไม่เป็นไรครับ
ก็ใช่ครับแต่ว่าอยากให้สำเนียง
ขอบคุณมากครับมันเป็นสไตล์เนาะ
สำเนียงมัน
มัน
มันอ่อนนิดนึงครับโอ้โอเคครับ
มันเป็นสไตล์ครับมันเป็นสไตล์
ดูดันดูดัน
ถ้า <laughs> สู้กับความจริงก็ต้องดุดันนิดนึง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแม่ค้ามีเท่านี้ว่ามีห้าหกรายไง
มีอย่างอีกไหมแม่ค้า
มีใครอยากจะพูดอยากอะไรไหม
แม่ค้ามีพวกขายปล่อยปลาน่ะมีหยังก็บอกก็เพิ่นเบิ่งร้องเบิ่ง
เดี๋ยวรายที่หนึ่งนี่ขายปลาอะไรมั่งเอารายที่หนึ่งขายปลาอะไรมั่งครับ
ขายด้วยกันหมดค่ะเหมือนกันหมดจ้า
ขายเหมือนกันทุกทุกเจ้าเหรอครับ
มีปลาอะไรมั่ง
ปลาดุกปลาไหลปลาหมอปลาช่อนค่ะ
ดุกไหลหมอ
ช่อน
ช่อน
พี่เปิดแฟ้มที่ผมส่งให้ดูด้วยนะครับ
หอยขม แล้วมีเต่าวะ
เต่าก็มีครับ
บางครั้งมีบางครั้งไม่มีจ้าแล้วแต่ละวันค่ะ
บางบางครั้งก็มี
เป็นเต่านาเนาะ
จ้า ทั้งบกทั้งน้ำค่ะ
มีมีพวกตะภาพน้ำญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรมีไม่มีเนาะ
ไม่มีจ้า ไม่มีค่ะ
อย่างนั้นมี มีไม่กี่ชนิดก็คือมีดุก มีปลาไหลปลาหมอปลาช่อนหอยขมแล้วก็เต่า
จ้า จ้า จ้า
นา
จ้า
โอเคเอาคนอื่น
ขอคนที่สงสัยหรือว่าอยากจะคุยกับผมจริงๆนะครับเพราะว่าพูดตรงๆนะครับผมไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นผมเชื่อว่าทุกคน
อ่าพอสงสัย
อ่าเพราะสงสัยว่า
ที่เราร้องเรียนมาเนี่ยเป็นเพราะเราโกรธใช่ไหมเขาไม่ให้เรามาหาปลาอยู่นี่ใช่ไหม
เพราะเราโกรธใช่ไหมก็ก็คือการกระทำความผิดนะครับ ไม่ว่าใครจะด่าผมผมเจอคำด่ามาเยอะผมมีหลักฐานนะคนที่ด่าผมเข้าใจใช่ไหมแต่พวกคุณก็ยังตกปลากันอยู่ถูกไหมพวกพวกคุณก็ตกถูกไหมครับหรือคุณจะดูหลักฐาน
ผมตกตรงไหน
ไม่ผมบอกว่าแค่
เอาเอาเอารูปถ่ายมาดิ
อ่ะมีผมมีวิดีโอเลยไม่ต้องห่วง
เออเอามาเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาวิดีโอให้พี่ดูนะ
เอามาเลย
ต้องพูดให้ถูกคนลูกบางคนเขาก็ไม่ได้ตกเออ
ไม่ไม่ผมบอกว่าพวกคุณผมบอกว่าผมเห็นคนที่อยู่ในแพนี้อืม
ลูกลูกใช้คำพูดไม่ถูก คุณก็ตก
พี่เบลแจกเอกสารที่เราเตรียมไว้นะ
เขาไม่ได้ตกเขาก็เลยถามย้อนคืนลูก
ผมหมายก็ผมพูดรวมๆไงครับผมไม่ผมไม่รู้จักใครสักคน
อ่า อ่า ก็นั่นแหละ
อ่า ผมหมายถึงว่าคนในแพเนี้ยเขาก็ตก
เออ
ถูกไหม
ก็ต้องพูดอย่างนั้นลูก
พ่อกล้าบอกว่าไม่ไม่มีไหมถ้าพระ
ผมนี่บอกว่าผมไม่ทำ
เออไม่ทำก็เรื่องของพ่อผมหมายถึงว่าคนที่นี่ผมเห็นการกระทำความผิด
ผมอยู่นี่แหละ
เออโอเค
ก็เป็นเพราะเรานั่นแหละมาตกที่นี่เขาถึงได้ตัวอย่าง
อะไรอ่ะ
มามาทุกวันเอาตะกร้ามาด้วย
เออโอเคผมจะมาไม่มามันเรื่องของผมมันสิทธิ์ของผมเนาะ
อันนี้เรื่องตกไม่ตกก็เรื่องของเขา
ก็ก็ใช่ก็ใช่ก็เรื่องของเขาก็ถูกไงถูกไงถูกไงพ่อจะต้องการอะไร พ่อจะถามอะไร
ถามว่าเราโกรธใช่ไหมที่เขาไม่ให้เรามาหาปลาอยู่นี่
จะผมจะโกรธไม่โกรธมันเป็นสิทธิ์ของผมผมร้องเรียนการกระทำความผิด พ่อเข้าใจไหมครับ มีการกระทำความผิด แล้วผมก็ร้องเรียนไป
แล้วเราทำผิดไหม
ผมจะทำผิดผมจะทำผิดเรื่องอะไร
โอ้ของสำนักงานรปภ
ก็คนไปตกปลาคนอื่นเขาตกปลาเขาผิด
แจก
อ่ะแล้วผมแล้วผมผิดเรื่องอะไรครับคุณพ่อผมผิด
แล้วเราผิดไม่ผิดเหรอ
แล้ว
เรื่องอะไร
เอา
เอกสารประกอบตัวสีฟ้าที่เป็นโลโก้
แล้วคนที่เขาตกปลาอยู่นี่เขาผิดเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้ผิดนี่
ใช่แล้วก็เนี่ย
ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนี่
ไอ้กด
ผมว่าตกก็ตกเหมือนกันผมก็ไม่ได้ผิดนี่ผมไม่ได้
เนี่ย
แล้วผมว่าคุณผิดไหม
ว่าผิด ไม่ว่าอะไรผมผมไม่เข้าใจคุณพูดเรื่องอะไร
ผมไม่ได้ว่าคุณผิดคุณโกรธใช่ไหมที่เขาห้ามให้คุณมาตกปลา
ผมจะโกรธมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของผมไง คุณจะมายุ่งอะไรกับความรู้สึกส่วนตัวผมผมจะโกรธผมจะรักชอบใคร
เอาเงียบก่อนลูก
นะพอเลยเนาะประเด็น
เรื่องของผม
เอานั่งลงก่อนนั่ง
นะโอเค
ใช่
ลงก่อน
เรื่องเรื่องว่า
ผมว่ามันนอกประเด็นนะ
เพราะว่าแม่ค้านี่
เอ่อ
ภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับ
ครับผม
ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่
สองอันเนาะ อะไรไม่รู้นะครับ โอ้หลายอันจัง
ทางคุณหลิวปีศาจนะครับที่
ผู้เตรียมเอกสารไม่ได้ง่ายเด้อ
ใช่ครับ
ที่ทำให้
ฮะ
เดี๋ยวมาชี้แจงเตรียมเอกสาร
พวกเราได้มาพบมาเจอกันนะครับ
พี่ว่าเป็นกี่อันนะเนี่ย
ทางภาคราชการภาคประชาชน นะครับ มาพบปะได้มาคุยกันถือว่ามาพบปะคุยกันหาทาง หาทางแก้ปัญหาหาทางออกดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราจะไปพูด ประเด็นเฉพาะเรื่องใครผิดใครอะไรมันมันก็ค่อนข้างที่จะ
มันนอกประเด็นไป
ยากนะครับครับประเด็นอย่าง
มันไม่ยากหรอกครับ
ที่ที่ที่ผมฟังดูนะครับ นอกจากอย่างอย่างคุณหลิวนี่ก็มาตกปลาก็เหตุผลก็เพื่อ จะจับไอ้พวกเอเลี่ยนสปีชีส์ที่ออก
ถูกต้องครับ
ตัวนี้เหตุผลก็ฟังขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งของของชาวบ้านนี่ก็ เหตุผลหนึ่งก็ฟังขึ้นคือปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำเนี่ยครับ เพื่อเป็นความเชื่อเพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆ เป็นประเพณี แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยครับอาจจะปล่อยไม่ถูกวิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำไหนที่ ควรปล่อยและไม่ควรปล่อยนะครับ ตัวนี้ก็ยังฟันธงไม่ได้หรอกครับว่า สัตว์น้ำแต่ละตัวนี่จะ ทำให้ระบบนิเวศเนี่ยครับ มันเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้มันยังฟันธงไม่ได้นะครับ ก็เหมือนยกตัวอย่าง เหมือนสิงโตอยู่ในป่านี่ครับ อย่างแอฟริกาทำไมต้องมีสิงโต ถ้าไม่มีได้ไหม ได้ครับแต่วัวป่ามันก็เจริญเติบโตเยอะ อันนี้เจริญเติบโตหญ้าอะไรต่างๆ ก็ โดนวัวป่ากินไปหมด มันต้องมีตัวควบคุม แต่ในส่วนนี้เนี่ยครับ อย่างอย่างแม่น้ำโขงของเราเนี่ย ซึ่งอย่างคุณหลิวเนี่ยพูดมันก็ถูก คือมันเป็นแม่น้ำนานาชาติ แล้วก็ยังยังไม่มี หน่วยงานไหนนะครับอาจ ถ้าในนักนักวิชาการ กรมประมงนี่ผมผม ผมคาดว่านะครับน่าจะยังไม่มีใครมาศึกษาระบบระบบนิเวศตรงนี้นะครับเพียงแต่ มีแนวโน้มว่า แนวโน้มว่ามันจะเป็นอย่างนี้โดยสันนิษฐาน เอาจากลักษณะนิสัย ปลาที่นำมาใช่ไหมคุณหลิวว่าอย่างอย่างปลาที่
มีมีการมีการมีการวิจัยกันมาหมดแล้วครับเดี๋ยวคุณช่วยเปิดอ่านดูด้วยครับคุณประมง
ครับครับเดี๋ยวจะอีกที อย่างพวกปลากินอย่างปลาดุกนี่มันเป็นปลากินเนื้อ มันเป็นนักล่านี่ครับ ก็ต้องสันนิษฐานว่าถ้าเมื่อปล่อยลงไปแล้วนี่มันจะกิน
ไม่ต้องสันนิษฐานนะครับคุณเปิดอ่านดูก่อนนะครับไม่ต้องสันนิษฐาน
อาหารเยอะขนาดไหนตัวนี้นะครับ ตามนิสัยและตัวนี้มันนะครับตัวเนี้ย
ผมทำเอกสารมาให้คุณเรียบร้อย
ไหนผมขอดูหน่อยอ่านให้ผมฟังหน่อยครับงานวิชาการ
โอ้อ่านเองแล้วกันครับเพราะว่าผมส่งให้หลายคนผม
อาจารย์ท่านไหนนี่ครับที่วิเคราะห์วิจัยนี่ผมผมยังอ่านไม่เจอนะครับ
ไม่สะดวก อ่าช่วยอ่านก่อนนะครับอ่านก่อนแล้วค่อยคุยนะครับไม่ใช่
สงสัยผมยังอ่านอ่านไม่จบ
อยู่เฉยๆก็พูดนะครับงั้นงั้นรบกวน
ต้องขออภัยใครอ่านเจอก็แจ้งผมด้วยกันแล้วกันนะครับ
อย่านอกประเด็นนะครับเพราะ ผมนี่งานวิจัยออกมาหมดแล้วครับ
ตัวนี้นะครับ ก็เลยมาพูดมาคุยกันซะนะครับก็ให้มัน ไปด้วยกันได้นะครับทั้งทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ มันก็มีหลายอย่าง ส่วนหนึ่งก็ทางเจ้าหน้าที่เราเองบุคลากรก็ค่อนข้างน้อยครับเมื่อมีประเด็นอย่างนี้มันก็ดีครับจะได้มาพูดคุยกัน ทางนี้ไม่ต้องการให้ปล่อยนะครับ ในอนาคตนะครับทางเจ้าหน้าที่นี้ก็จะเอา ข้อแนะนำจากคุณหลิวตัวนี้มาทำ เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับสื่อประชาสัมพันธ์มาติด มาอธิบายมาประชาสัมพันธ์ว่า ปลาชนิดไหนที่ควรปล่อย ปล่อยตามความเชื่อแล้วมันได้บุญจริงไหมตรงเนี้ยนะครับมันยังอาจจะเป็นความเชื่อ ปล่อยไปแล้วมันจะเกิดผลดีผลเสียยังไงซึ่งทางกรมประมงเรานะครับก็ได้ได้ทำเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆสื่อต่างๆเพื่อจะมา ชี้แจงตรงนี้ไว้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าขาดการ มาประชาสัมพันธ์มา ลงในตรงนี้นะครับในโอกาสต่อไปก็คงจะ มาประชาสัมพันธ์ตรงนี้ มาติดตามตรงนี้ให้มากขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเมื่อเป็นประเด็นปัญหาแล้วก็ต้องมา พูดคุยกันพูดคุยกันเพื่อ ให้อยู่ในระหว่างกลางให้อยู่ด้วยกันได้ครับทั้งผู้ที่ อยู่ในแนวอนุรักษ์นะครับไม่ต้องการให้ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติของแม่น้ำโขงเสียหายทั้งผู้ที่ประกอบอาชีพอยู่ตรงนี้นะครับสภาพเศรษฐกิจช่วงนี้ก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับว่ามันเป็นสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีครับอย่างปลาดุกผมผมเมื่อวานผมลงพื้นที่เองนะครับที่ไปดู ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับปลาดุกนี่ก็เป็นปลาดุกทั้งปลาดุกเทศและปลาดุกบิ๊กอุยแต่ทางแม่ค้าเองก็อยากสั่ง ปลาดุกอุยอยู่แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้นี่แทบจะ
มันไม่มีครับ
หาซื้อไม่ได้แล้วครับครับ
มันไม่มีหรอกครับปลาดุกบิ๊กอุยเอ้ยปลาดุกอุยอะ
หาซื้อไม่ได้ ส่วนใหญ่ที่สั่งมาก็มาจากตลาดต่างๆ
บิ๊กอุยล้วนๆครับ
เป็นครับบิ๊กอุยกับปลาดุกเทศซึ่งตัวนี้นี่นะครับก็เลย
ปลาดุกรัสเซีย
ครับครับเป็นรัสเซียกับปลาดุกเทศนะครับไม่ใช่อุยล้วนๆนะครับตัวนี้ ในในส่วนนี้ก็ทางราชการก็คงจะมาแนะนำเพิ่มเติมในส่วนนี้แล้วก็บางตัวที่มัน เอ่อไม่เหมาะสมก็ควรจะตัดออก หาปลาที่มัน เอ่อเหมาะสมอย่างเช่นพวกปลาที่อยู่ในแม่น้ำโขงปลาบึกปลายี่โสกไทยปลาสวายปลากาดำในส่วนนี้มาให้ท่าน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ปล่อยตรงนี้แล้วก็ทำ ป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าปล่อยปลาตัวนี้ได้บุญอะไรตามหลักความเชื่อของของแต่ละท่านนะครับเพื่อเพื่อจะได้ทางนี้ก็มีอาชีพทางนี้ก็สบายใจในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติไม่ให้ธรรมชาติ แวดล้อมอะไรต่างๆนี่เกิดการเสียสมดุลนะครับเฉพาะ การ สร้างเขื่อนการกระทำของมนุษย์นี่ก็ยังคงลำบากแล้วละครับก็เป็นที่เข้าใจกันว่า
หนักหนา
ทีนี้ทางรัฐบาลก็เลยออกมาเป็นพระราชกำหนด นะครับพระราชกำหนดนี่ก็คือบ่ต้องไปผ่านคณะรัฐมนตรีบ่ไปต้องไปผ่านสภา นายกนี่ทูลเกล้านี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกาศใช้ได้เลย พอประกาศใช้แล้วภายในหนึ่งเดือนหรือหกสิบวันเนี่ยจะต้องเอาพระราชกำหนดเนี่ยไปผ่านคณะรัฐมนตรีให้รับทราบมันก็เลย เปลี่ยนจากพระราชบัญญัติการประมงจากเมื่อก่อนอยู่สองพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบกับพระราชบัญญัติการประมงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาเป็นพระราชกำหนดการประมง นะประมาณและล่าสุดสมัยนั้นน่ะปิดพรมแดนใหม่ๆ
ปลานิล นิลนิลก็ใช่
นะประเทศลาวนี่ได้รับการส่ง
ปลานิลก็ใช่
ปลานิลใช่แต่ว่ามันมันเป็นเศรษฐกิจไปแล้ว
เสริมให้เลี้ยงปลาดุกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปลาดุกเทศ ปลาดุกเทศนี่ก็เป็น alien species
พี่เข้าใจผมไหมว่ามันมันปล่อยได้แต่มันมันเป็น
คนที่นำเข้า
ปลา
อ่ากับเป็นรุ่นพี่ผมนี่แหละ
ไม่ใช่ปล่อยได้
ตัวนี้ยัง
มันเป็นปลาดุกเป็นปลาที่
เนาะสมัยนั้นดื้อ
ยังยังก็ควบคุม
เศรษฐกิจ
เป็นนักฆ่าของเถื่อนกัน
เลี้ยง ไม่ต้องเลี้ยงในที่ควบคุม
เรานี่เป็นคนร้อยเอาปลาดุกลูกปลาดุกจาก
มันปล่อยไม่ได้เลยพี่ก็รู้
ปล่อยแล้วมันเกิด
เมืองลาวที่เขามาส่งเสริมเนื่องจากว่ามันใหญ่ไวเอามาขายตัวเล็กๆนี่ตัวยี่สิบบาทนะตัวประมาณนั้น อ่าก็เอามาเลี้ยงกันอยู่
ค่อยๆคุยกันค่อยๆปรับแก้ไขที่กันครับ
แล้วก็มาเพาะพันธุ์กัน เออเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเอามาเลี้ยงแล้วมันต้องแยกว่า alien species ก็คือมาเป็นมิตรก็คือปลายี่สกเทศปลานวลจันเทศปลาจีนกลับมาลูกหลานคือมาหากินก็อาจจะเป็นพวก ปลาดุกซึ่งเป็นปลากินเนื้อ ตัวนี้
ปลาตัว ที่
เอ่อ
เข้ามาแล้วมันตายเร็ว
แล้วมีเอเลี่ยนกำลังฮิตอยู่แต่แต่ฮิตสำหรับ
แล้วมัน
ปลา
คนมีเงินเนาะท่านเทศบาล
มันผสมกับ
เดือดร้อนนั้นเทศบาลไปจับออกจากไอ้ยุทธหนองทิน
รัสเซียไปคิดเอาจากโบขนาดไหน
เป็นพวกปลา alligator
alligator gar
เออ